สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ Bahpalang Channel นะคะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน หายไปนานเหมือนกันเนาะ อ่า ที่หายไปเพราะว่าเราเจ็บข้อมือนะคะ แต่ว่าใดๆแล้วนั้น เราก็ยังอยากจะถ่ายคลิปนะ ฉะนั้นวันนี้ ก็เลยจะเป็นคอนเทนต์เบาๆนะคะ เป็นการเล่าถึงขั้นตอนการทำงานของเราเองนี่แหละ ต้องทำอะไรก่อนถึงจะได้ชิ้นงานออกมาหนึ่งชิ้นนะคะ อย่าง อี พี หน้าเนี่ยเรานึกไว้ว่าเราจะชวนเพื่อนๆถัก หน้าลิงนะคะ เราก็จะมีหน้าลิงที่อยู่ในจินตนาการของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา หน้าลิงจากจินตนาการของเรานี่แหละ สเก็ตออกมาเป็นรูปนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ วาดสเก็ตหน้าลิงออกมาก่อน อุ๊ย เบี้ยว ลบได้นะคะ ใดๆแล้วก็ไม่ได้วาดรูปสวยนะทุกคน เอาเป็นว่าพอให้เป็นไอเดียนะคะ ว่าเราจะ ถักลิงประมาณนี้นะ อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นหู ไม่ต้องลงน้ำหนักมือ เข้มมากนะคะ เอาแค่เป็นเป็นล่างๆเนาะ เสร็จแล้วหน้าลิง ทีนี้ เราก็จะเลือกสีนะคะ ว่าหน้าลิงของเราจะใช้สีอะไร เรามีสองสีที่อยู่ในใจคือสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ วันที่ถักจริงๆอาจจะใช้สีน้ำตาลก็ได้ แต่วันนี้เราขอระบายเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ สีเขียวก็มีหลายเฉด เดี๋ยวเราเลือกเฉดสีก่อน สีเขียว นี้ดีไหม นี่เขียวอะไร เขียวหนึ่ง อ่า เขียวนี้น่ารัก นี่นะคะ ประมาณนี้ เรามีเขียวอีกเขียวนึงแต่ว่ามันเข้มไป เราว่าน่าจะใช้สาม สามสีนี้ สาม สามเฉดเนี้ยเนาะ ใช้สีไม้ก็ได้นะคะ วันนี้เราใช้สีเมจิ สีไม้ก็จะเป็นแบบนี้นะ ทุกคน หรือเป็นสี เทียน สีน้ำ อะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมี หรือว่าไม่ ไม่ต้องลงสีเลยก็ได้ ก็คือสเก็ตแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เขียนว่าเราจะใช้สีอะไร แล้วก็ไปแมทช์กับไหมพรมที่เรามีนะคะ เราเลือกสีเสร็จแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรา มาลงสีกัน อ๋อ ต้องแต่งหน้าก่อนสิ จุดแล้วกันนะ เบาๆว่าตรงนี้เป็นตานะคะ ตาประมาณนี้ จมูกก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลงสีกันเลยนะคะ ลงสีไปเลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูก เพราะว่าอันนี้เราเราเก็บไว้ดูเองอยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็นไอเดีย ว่าลิงเราจะไปในทิศทางไหนนะคะ ประมาณนี้เนาะ เป็นธีมเขียว ประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้คือเราสเก็ตเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ลงสีเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไป พอเราเราก็จะมาเลือกสีนะคะ ว่าไหมพรม ไหมพรมที่เรามีอยู่เนี่ย สีอันไหนที่มันใกล้เคียงกับสีที่เราสเก็ตไว้นะคะ ใช้ไหมพรมยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะ ตามที่ทุกคนมีเนาะ เราก็จะเทียบสีวันนี้เราใช้ไหม Eagle นะคะ ก็จะมีสีเทียบสีเนี้ยเข้ากันสีนี้น่ารัก ตัวนี้เราก็จะเขียนเบอร์ไว้นะคะ ตัวนี้สีเขียว เป็นไหม Eagle เนาะ ก็เขียนเลยนะคะ Eagle No number เก้าศูนย์สี่นะคะ แล้วก็เขียวนี้นะ เขียวนี้มันหมดอะ แต่เราจำโค้ดสีไม่ค่อยได้ ดูก่อน แม่โค้ดสีเราก็จะทำไว้เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะทุกคน จะได้มาดูว่าสีที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีสีอะไรบ้างเนาะ แมทกัน สีเขียวตัวนี้จะเป็นเบอร์ เดี๋ยวนะ เบอร์อะไร อ่ะ เราก็เขียนไว้นะคะว่าสีเขียว อ่ะไม่เห็น เดี๋ยวกระดึบนิดนึง นี่ค่ะ วันนี้เราใช้ไหม Eagle นะ ก็เป็น Eagle number อะไรก็เขียนลงไปนะคะ สีนี้ Eagle จะเป็น เขียวนี้นะทุกคน สีนี้เนาะ เป็น Eagle No เบอร์แปดศูนย์สามนะคะ เขามีชื่อเรียกแหละ แต่เราเราเขียนให้เข้าใจแล้วกันเนาะ เราเขียนเป็นว่าเขียวนมนะคะ เขียวนมนะ โอเค สีด้านบนจะเป็นสีเขียวนี้นะ พอดีไหมพรมเราหมดอะ แต่ว่าเราจำโค้ดได้ เป็นสีเขียว Eagle นะคะ โน สามหกศูนย์นะ เป็นเขียว เขียวอะไรดี เขียวกลาง โอเค พอเราได้โค้ดสีแล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่ Eagle ก็เป็นไหมอย่างอื่น ประเภทอื่นก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็เขียนเหมือนกันนะ เขียน number ไว้แล้วก็สีอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งหรือว่า คลิปต่อไปเราใช้อย่างเงี้ย เราใช้โทนสีนี้ในการทำลิงตัวนี้แหละ เราก็จะได้กลับมาดูได้นะคะ ว่าเราใช้สีอะไรเนาะ ยี่ห้ออะไรสีอะไรนะคะ ก็โค้ด number เอาล่ะ ต่อไปเราได้สีแล้ว เรารู้โค้ดแล้วนะคะ โค้ดสีแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มถัก เริ่มสร้างโค้ดกันนะคะ สร้างโค้ดเนี่ย ตอนแรกเราก็จะคิดไว้แล้วแหละว่าเราจะถัก ลิงไซส์ประมาณไหนนะคะ ก็มีไซส์ S M L นะที่เราตั้งไว้เองนะคะ ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ ไซส์ S แล้วกันไม่ถึงกับไซส์ M นะคะ ก็ใหญ่ ประมาณเล็กเล็กกว่านี้เล็กกว่าฝากล้องนิดนึงเนาะ วันนี้เราจะขึ้นชิ้นงานแบบวงกลมก้นหอยนะคะ ใครไม่รู้ใครเพิ่งเข้ามาดูนะคะ ลองเข้าไปดู อี พี หนึ่งเนาะ ขึ้นวงกลมแบบ ก้นหอยด้วยโค้ด เอ็กซ์ วี เอ ยังไงนะคะ เอาล่ะ เอ่อ เราอาจจะถนัด จินตนาการก่อน นึกก่อนว่าเราจะใช้ โค้ดอะไร ขึ้นแบบไหน ขึ้นวงกลมก้นหอย หรือขึ้นแบบโซ่ แต่อันเนี้ยมันเป็นวงกลมเนาะ เป็นหัวกลมๆ เราก็น่าจะถักแบบขึ้นวงกลมก้นหอยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเขียนเลยในการสร้างแพทเทิร์นก็คือแถวก่อนเลยนะ แถวนะคะ เราใช้ดินสอนะ เพราะว่าการ การสร้างแพทเทิร์นหรือว่าคิดแพทเทิร์นเองตอนเนี้ย คิดไปอาจจะมีแก้แถวนี้มันอาจจะใหญ่ไปเล็กไปไม่ถูกถักออกมาแล้วไม่สวย แล้วก็จะแก้ระหว่างที่เราถักไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ดินสอก็จะง่ายหน่อยเพราะเราจะลบง่ายนะ โค้ดนะคะ หรือว่าสัญลักษณ์เนาะ แล้วก็จำนวนโซ่นะคะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะ แถวที่หนึ่งของเราเราจะขึ้น อย่างโค้ดเนี้ยเรานึก เรา เรา เราคิดไว้แล้วว่าเราจะใช้ ขึ้นวงกลมก้นหอยที่ หกเอ็กซ์ นะคะ นี่ก็จะมี หก โซ่เนาะ ประมาณนี้เนาะ แถวที่สองก็จะเป็น V นะคะ เพราะว่าเราจะต้องการขยายให้ ให้ ให้ ให้หน้าลิงของเรามันขยายขึ้นตามไซส์ที่เราต้องการแหละ เป็น หก วี นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สอง หกสิบสอง สิบสอง โซ่นะคะ เราก็จะทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเนาะ ถักมาถึง V แล้วเราจะขยาย เราจะขยายขนาดของหัวลิงของเรา ให้มันใหญ่มากขึ้นนะคะ เราก็จะเพิ่มจาก V ใช่ไหมคะ ต่อไปแถวที่สามเนี่ย เราก็จะเป็น โค้ด เอ็กซ์ วี นะคะ ประมาณนี้เนาะ สอง เอ็กซ์ วี แบบนี้นะคะ อันนี้คือการเพิ่มจำนวนถึงไหนแล้วนะคะ เมื่อกี้กล้องเราร้อนค่ะ มันก็เลยดับไปเองเลยค่ะทุกคน เอ่อ พอเราคิดแพทเทิร์นตรงนี้ไปแล้วนะคะ เราก็ถักไปด้วยนะ จริงๆแล้วอะ เราก็เริ่มถักไปตอนที่เราคิดด้วยได้เลย แต่ว่าพอดีวันนี้แขนเราเจ็บเนาะ โปรเซสงานก็จะประมาณนี้ค่ะ เราเดี๋ยวเรามาทวนอีกทีเนาะ คือปกติแล้วเราก็จะมีจินตนาการของเราอยู่แล้วว่าเราจะ เราจะถักอะไรชิ้นงานไหน อย่าง อย่างแบบเนี้ย เราก็จะพกมีสมุดเล็กๆของเราไปด้วยนะทุกคน <laughs> แบบนี้นะคะ พอเรานึกออก เอ๊ะ อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ก็สเก็ตภาพออกมาตามที่มีภาพอยู่ในหัวของเรานะคะ เราก็ยังไม่ได้ลงสีนะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะลงสีอะไรดี แต่ว่าเท่าที่คิดได้ก็วาดวาดวาดออกมา สเก็ตออกมาไว้ก่อนเนาะ แบบนี้นะคะ ค่อยมาลงสีทีหลังก็ได้ อย่างนี้เนาะ อันนี้ อันนี้เราลงสีไว้ ก็จะประมาณนี้นะคะ คอนเซปต์ พอเราเอาภาพที่อยู่ในหัวของเราออกมาเป็นรูปแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะระบายสี เลือกสี ว่าตุ๊กตาว่าลิงของเราเนี่ยเราจะใช้สีอะไรดี แล้วแต่ชอบเลยเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เป็นสีน้ำตาลก็ได้ สีฟ้าก็ได้ ลิงม่วง ลิงเขียว ลิงชมพูก็ยังได้เลยนะคะ พอสเก็ตเสร็จออกมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเลือก match สี สีที่เราใช้ เราก็เลือกจากคลังไหมพรมเราเนี่ยแหละ เรามีสีอะไร อ่า เรามีไหมพรมชนิดไหน ไหมพรมสีอะไร เสร็จแล้วเราก็เลือก ก็เขียนโค้ดลงไปนะคะ อย่างวันนี้เราใช้ Eagle ใช่ไหม เราก็เขียนเป็น Eagle number อะไรนะคะ แปดศูนย์สาม เพื่อที่ว่าครั้งต่อไปอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะกลับมาใช้แพทเทิร์นนี้อีกอ่ะ เผอิญสีเราหมดอย่างเงี้ย เราก็จะจำไม่ได้แล้วว่าเขียวอะไรวะ <laughs> เขียนไว้อย่างเงี้ย ก็จะจำได้ แล้วเราก็ไปซื้อถูก เราให้คนอื่นซื้อมาให้ก็ได้ ก็บอกว่า Eagle เบอร์ แปดศูนย์สาม นะ ซื้อมาให้เราหน่อยอะไรเงี้ย หรือว่าสั่งออนไลน์ เขาก็จะมีแม่สีมาให้เราเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถ้าเราไม่เขียนไว้เราก็จะจำไม่ได้ละ หรือว่าลูกค้าอยากจะสั่ง แพทเทิร์นนี้ สีนี้ แบบนี้เลย แต่เราดันจำสีไม่ได้อย่างเงี้ย ก็จะ ก็จะลำบาก ก็จะยากหน่อย มันก็จะหาได้แหละ แต่เราก็จะเสียเวลาเนาะ แต่ถ้าเราเขียนไว้แบบเนี้ย มันก็จะช่วยจำ ช่วยจำเราไปได้ใน ในตัวด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเลือกสีใช่ไหมคะ พอเลือกสีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาสร้างโค้ด สร้างแพทเทิร์น ซึ่งถ้าใครมีแพทเทิร์นอยู่แล้ว ที่หาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปอ่ะ เราก็ถักตามนั้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เคยมีแพทเทิร์นมาก่อนเนี่ย เราก็ต้องได้มาคิดแล้วว่า ไอตัวเนี้ยมันถักยังไงนะ หูมันต้องขึ้นกี่ x v หัวมันต้องขนาดเท่าไหร่ แล้วตัวมันจะผอมจะอ้วนจะหนายังไงอย่างเงี้ย เราก็มาคิดตามไอเดียของเราได้เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราถักเสร็จแล้วเนี่ย มัน มันยังไม่ final หรอก เราถักเสร็จ ถักส่วนหู ส่วนหัวเสร็จปุ๊บ อย่าง อย่าง อย่างแพทเทิร์นตัวนี้ใช่ไหม เราถักแค่หน้าลิงนะคะ พอเราถักส่วนหน้าเสร็จแล้ว เราก็มาถักส่วนหูนะ พอเราถักเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มา confirm เราก็มาเช็คนะคะ ว่าตัวที่เราถักไปเนี่ย โค้ดที่เราถักไปอ่ะ มันตรงกันหรือเปล่า กับชิ้นงานที่เราถักเสร็จแล้ว โอเค ถ้า final แล้วมันตรงกัน ถูกต้องโค้ดที่เราเขียนไม่ได้แก้อะไรแล้วอะค่ะ ก็ประกอบได้เลยนะ ประกอบชิ้นงานได้เลย เสร็จประกอบชิ้นงานแต่งหน้าเรียบร้อย ก็จบเป็นชิ้นงานหนึ่งชิ้นนะคะ นี่คือ process ทั้งหมดที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนาะ โครงงานเราก็จะประมาณนี้นะคะ สเก็ตภาพก่อน สเก็ตภาพเสร็จปุ๊บเลือกสี เลือกสีเสร็จแล้วก็มาสร้าง pattern สร้าง pattern มา คิว ซี ว่า pattern มันตรงกันไหม ถ้ามันตรงเสร็จแล้วอ่ะ เรียบร้อยชอบพอใจละประกอบ ประกอบเสร็จ ตกแต่งหน้าตาเพิ่ม option เสริมดอกมงดอกไม้หมวกเหมิกอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นจบชิ้นงาน นี่คือ process งานทั้งหมดของเรา นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย